สวัสดีครับ ผม นายภู่วิเศษบุญนิรันดร์นะครับ ก็อยากจะทักทายในไอ้สื่อ ทางโซเชียลนะครับ วันนี้นะครับ ว่าจะพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อความอยู่รอดของทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนชาวต่างชาติเนี่ยฮะ ก็อยากจะพูดว่า เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อการอยู่รอดนะครับ เพราะว่าผมดูสื่อทุกสื่อเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ก็ ไม่รู้จะพึ่งทางไหนนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็เกือบพันนะฮะในติดเชื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรวจเชิงรุกหรือเอ่อเป็นฝ่ายรับหรือฝ่ายรุกเชื้อมันก็มีให้เห็นปรากฏเนี่ยเราก็ ต้อง ต้องตระหนักนะครับ ถ้าบอกว่าตระหนักแล้วไม่ตระหนกนะฮะ อันนี้มันข้ามเส้นคำว่าตระหนกนะฮะ ตอนนี้ทั้งตระหนัก ทั้งต้องเฝ้าระวังนะครับ ยิ่งกว่าการใช้คำว่าตระหนกนะครับ เพราะว่าในชีวิตประจำวันการเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เมื่อวานผมได้มีโอกาสดูคลิปเนี่ยฮะ ซื้อผักนะฮะ ผักกระสอบหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลขึ้นไปแค่ห้าสิบบาทเนี่ยนะ ดูคิดดูว่าคนจะผลิตมาแล้วไปสู่ตลาดแล้วมี รายได้เข้ามาแบบนั้นยังไม่คุ้มค่าน้ำมันค่าขนส่งนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะมีชีวิตรอดได้ไงนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงใครนะครับ ไม่พูดถึงฝ่ายไหนนะครับ พูดถึงตัวเราตัวตนทุกคนที่เป็นคนไทยที่ใช้ชีวิตนะครับ ตอนนี้ว่าทำยังไงถึงจะอยู่รอดในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เห็นด้วยไหมครับว่า เราต้องอยู่ต้องกินต้อง ขับเคลื่อนตัวเองนะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการค้าขายในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ก็โอ้ยากลำบากมากนะครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาสไปร้านอาหารตามสั่งนะครับ บางร้านเนี่ยครับเราก็ไปนั่งทานนั่งกินอยู่คนเดียวก็เห็นใจคนที่เขาเป็นผู้ประกอบการนะครับ เขาไม่ต่อสู้ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะได้มาแชร์นะครับ ทำยังไงถึงจะมีชีวิตอยู่รอดนะครับ อันดับแรกครับ ข้อที่หนึ่งต้อง คิดให้เป็นก่อนนะครับ คิดเป็นคิดเท่าทันก่อนนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในสมองเรานะต้องต้องคิดให้เป็น ไม่งั้นจะฟุ้งซ่านนะครับ มองไม่ออกว่าจะเป็นยังไงครับ คิดให้เป็นคิดยังไงครับ ง่ายๆเลยนะครับ การจะเกิดเป็นคนนั้นแสนยากใช่ไหมครับ กว่าจะเกิดเป็นคนนั้นแสนยากนะครับ แต่การจะใช้ชีวิตในความเป็นคนก็ยากกว่านะครับ แต่การใช้ชีวิตในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการคิดที่เท่าทันนะครับ ถ้าคิดเท่าทันคิดเป็นนะครับ เราก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป แล้วก็อย่างอย่างชาญฉลาดทางความคิดนะครับ คิดเป็นก็คือคิดแบบนี้แหละครับ คิดว่าเราต้องอยู่รอดก่อนนะครับ เราต้องอยู่รอดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนี่ย เริ่มต้นจากการที่เราต้อง มีสวนครัวเล็กๆหลังบ้านนะครับอะไรที่จำเป็นก็ ที่ปลูกได้ก็นะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับกระพริกกระถางหนึ่งนะครับ หอมกระถางหนึ่งแล้วก็พอจะดำเนินชีวิตไปได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะเขาสามารถที่จะผลิตอาหารเองได้เหมือนที่ผมเคยเกริ่นนำไปรอบก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราผลิตอาหารเองได้แล้วก็ไม่พึ่งพาภายนอกเนี่ยเราก็พอที่จะแบ่งปันนะครับ ครอบครัวข้างบ้านเราได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจนะครับคนที่มีหนี้มีสินนะฮะ ก็ถือว่า ทรัพย์สินอันสุดท้ายที่เรามีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นหนี้อยู่เนี่ย เราก็ยังดีที่มีทรัพย์สินนะครับ ต่อให้เป็นหนี้มากเท่าไหร่เราก็ยังมีทรัพย์สินแล้วก็ยังมีลมหายใจนะครับทรัพย์สินที่ดีที่สุดของเราก็คือตัวเราเนี่ยครับ สามสิบสองประการของร่างกายเรานี่แหละคือทรัพย์สินที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดว่า สมัยก่อนที่เรายังไม่เคยเป็นหนี้นะครับเชื่อไหมครับว่าการเป็นหนี้นี่ยากมากเลยนะครับเราจะกู้ธนาคารโอ้โหต้องยากมากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเป็นหนี้เนี่ยควรจะภาคภูมิใจว่าเราสามารถที่จะเป็นหนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่มีสถานการณ์โควิดที่แล้วถ้าเรามองว่าเลวร้ายก็เลวร้ายนะครับเราก็ โลกสวยมากมันก็กระทบจิตใจเราใช่ไหมครับเราก็มองให้เท่าทันว่าพอเราเป็นหนี้แล้วเนี่ยในสถานการณ์ตรงนี้เราก็คิดให้ทันนะครับว่ามันไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะตัวเรากับครอบครัวเรากับธุรกิจเรามันเป็นกันทั้งโลกครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คิดแค่นี้เราก็ปล่อยสามารถที่จะปล่อยวางได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาแก้ แก้ภายในครัวเรือนเราก่อนตัวเราไปนำสู่คนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกเต้านะครับญาติพี่น้องแวดล้อมครับคนในหมู่บ้านเราต้องคิดเช่นนี้นะครับ พอเราคิดได้เช่นนี้เราก็ถือว่าคิดเป็นนะครับพอคิดเป็นคิดอ่าหลังจากที่เราคิดเป็นเราก็ลองหลับตาดูว่าหลังจากนี้นะครับกระเพาะน้อยๆของเราเท่านั้นแหละนะครับถ้ามีอาหารสามมื้อสองมื้อหรือหนึ่งมื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมีใส่เข้าไปในกระเพาะได้แล้วก็อยู่ได้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยคิดอ่านว่า รายได้มันจะมาจากไหนนะครับหลังจากเราคิดเป็นนะครับจิตใจมันก็เย็นลงนะครับไม่ต้องไปฟุ้งซ่านกับ ภายนอกเนี่ยเราก็จะมี สมาธินะครับที่จะ เราแก้ปัญหานะครับ คิดเท่าทันเนี่ยหลังจากเราคิดเป็นแล้วก็ต้องคิดเท่าทันคิดเท่าทันก็คือคิดเท่าทันสภาวะการว่าเราจะใช้ชีวิตแวดล้อมอย่างไงนะครับให้เรามีความสุขนะครับ มีความสุขในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าสามารถที่จะมีความสุข ในภาวะที่มีความทุกข์เนี่ยแหละนะครับ <laughs> บางที มีความสุขในสถานการณ์ที่มีความสุขก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่เราถ้าสามารถวางจิตใจให้มีความสุขในสถานการณ์ที่มีความทุกข์ได้เนี่ยมันก็น่าจะ ข้ามเส้นไปเลยนะครับข้ามเส้นทะลุไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเป็นคนที่มีศักยภาพทางความคิดนะครับแล้วก็จะนำพา ความคิดเราก็จะนำพาคนรอบข้างให้ให้ให้มีความคิดข้ามข้ามเส้นไปสู่ความสุขในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลหลังจากเราคิดเป็นคิดได้คิดเท่าทันแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาดู มาดูว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ วันนี้พรุ่งนี้เนี่ย เราจะสร้างรายได้จากไหนนะครับ เราจะมาดูว่า เราจะทำต้องทำยังไงครับ เร็วๆนี้นะครับเมื่อสองสามวันผมได้มีโอกาสพาเพื่อนครับเอาขับรถไปแล้วรถพังนะครับเข้าอู่ซ่อมปรากฏว่าทั้งอู่ซ่อมรถนะไม่ว่าจะเป็นซ่อมเครื่องซ่อมแอร์ซ่อมช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาก็ไม่มีลูกค้าครับ ปรากฏว่านะครับไม่ต้องพูดถึงค่าเช่านะ พูดถึงว่าอาหารสามมื้อเขายังไม่มีเลยนะครับเเขาก็ใช้ทุนที่มี น้อยนิดเดียวครับ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะครับครัวหลังบ้านเนี่ยครับก็อาจทำเป็นอาหารตามสั่งนะครับอันนี้เขาลงมือทำทันทีนะครับก็โทรให้แก๊ปหรือให้ฟู้ดแพนด้ามารับนะครับก็ลงลงเพจไปนะครับก็อย่างน้อยก็มีคนมาสั่งนะครับเริ่มต้นห่อหนึ่งในในสถานการณ์ทั่วไปก็อาจจะที่สี่สิบ สี่สิบห้าบาทเชื่อไหมครับที่นี่เขาเริ่มยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ากะเพรานะครับพริกผักกะเพรายี่สิบห้าบาทนะครับเขาก็ได้เริ่มต้นนะครับอย่างน้อยก็มี ลมหายใจต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจไปได้นะครับก็มีรายได้หมุนเวียนเข้ามานะครับถึงแม้ว่าจะกำไรน้อยนะครับอ่าก็ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเขาสามารถที่ทำให้เขามีลูกค้านะครับเขาก็เดินดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ ครับไม่ต้องไปคิดมากเกินนั้นนะครับตอนนี้พอคิดได้อย่างนี้นะครับความคิดก็ไปต่อได้นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นการสร้างรายได้จากครัวเรือนที่เรามีนะฮะ อ่าก็แบ่งปันโดยการขายในราคาไม่แพงนะครับอาจจะเริ่มต้นเนี่ยจากอาหารสามมื้อว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งห่อเล็กห่อใหญ่เหนียวไก่หมูทอดหมูปิ้งอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งทุกคนก็ สามารถที่จะทานตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ผลิตนะครับกำไรอันน้อยนิดนี่แหละมันก็ต้องทำให้เราต่อยอดได้นะครับครับวันนี้ก็ ก็พบกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ